สร้างแล้วของฟรี limited ซึ่งจะเป็นของฟรีชิ้นนี้เลยแจกหนึ่งหมื่นชิ้น ก่อนที่ไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวไปรับชมรับฟังกันเลยนะทุกคนไปดูกันเลย การแรกเลยให้ทุกคนเข้าแบบนี้มาก่อนเลยนะจ๊ะ และทุกคนกดคำว่า skip ได้เลยนะทุกคน พอทุกคนได้กด skip มาแล้วนะทุกคนให้ทุกคนเนี่ยรอให้เขาแบบยังไง intro เสร็จก่อนนะทุกคน นี่เลยเราก็จะตื่นมาในห้องนอนนะทุกคน แล้วคือตอนนี้เราจะไปไหนก่อน อ๋อ นี้ทำไมเรามีแสงสว่างทุกคน และต้องแต่ทำการเดินตามลูกศรได้เลยนะทุกคน มาตรงนี้นะทุกคน กดตรงนี้ได้เลยนะทุกคน นี่เลยและให้ทุกคนกดคำว่า next ได้เลยนะทุกคน เราจะเก็บมือถือนะทุกคน และทุกคนเนี่ยทำการขึ้นมาลงชั้นสองแล้วก็กดตรงนี้นะทุกคนมันเราเนี่ยก็จะถือกล้องนะทุกคน และทุกคนเนี่ยลงไปด้านล่างนะทุกคน มาตรงนี้และให้ทุกคนเนี่ยกดตรงนี้ได้เลยนะทุกคน กดคำว่า take กด next อีกทีนึงนะทุกคน และให้ทุกคนเนี่ยทำการออกประตูไปได้เลยนะทุกคน พอทุกคนเนี่ยออกมาจากข้างนอกเนี่ยนะทุกคนให้ทุกคนเนี่ยทำการเติมตามลูกศรไปได้เลยนะทุกคน ก่อนที่เราเนี่ยจะเติมตามลูกศรมาดู quest กันก่อนเลยนะทุกคน quest สองแล้วนั่นก็คือทุกคนเนี่ยต้องทำการกดถ่ายรูปมือถือให้ครบประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะทุกคน ซึ่งวิธีการไปถ่ายรูปมือถือนั่นก็คือทุกคนเนี่ยต้องไปด่าน ที่บอกว่าเป็นยังไงอะที่มันมีมือถือเยอะๆอะทุกคน ซึ่งวิธีการไปด่านที่แบบว่าเราเนี่ยต้องถ่ายมือถือเนี่ยคือทุกคนเนี่ยต้องปลดล็อกด่านอื่นๆก่อนนะทุกคน ซึ่งวิธีการไปด่านอื่นๆนั่นก็คือทุกคนเนี่ยต้องมีตังค์ให้ครบตามที่เขาเนี่ยกำหนดไว้ให้นะทุกคน อย่างเช่นด่านต่อไปเนี่ยต้องใช้เงินประมาณหนึ่งแสนหก หกหมื่นแปดพันนะทุกคน ซึ่งวิธีการได้เงินนั่นก็คือให้ทุกคนเนี่ยมาถ่ายรูปสิ่งของนะทุกคน โดยการกดตรงสิ่งของไปเรื่อยๆนะทุกคนจนกว่าสิ่งของนั้นมันตอบอะไรพวกนี้อ่ะทุกคนมันจะตกของเนี่ยทุกคนมันก็จะให้ของเราทุกคน เพื่อที่เราเนี่ยจะไปซื้อด่านใหม่หรือเราเนี่ยจะไปซื้ออุปกรณ์ใหม่นะทุกคน ซึ่งด่านนี้คือเราเนี่ยต้องใช้ประมาณหนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน point นะทุกคน ซึ่งตอนนี้ก็ยังเข้าไปไม่ได้นะทุกคนเราเนี่ยต้องมีเงินให้พอก่อนนะทุกคน ซึ่งเราลืมบอกอีกอย่างหนึ่งทุกคน การถ่ายรูปเนี่ยมันจะมีการจำกัดด้วยนะทุกคน อย่างเช่นของเราเนี่ยคือจำกัดประมาณแปดพันรูปได้นะทุกคน ซึ่งถ้ามันเต็มเนี่ยแบบถ่ายรูปไม่ได้อีกเนี่ยคือทุกคนเนี่ยต้องไปอัพโหลดรูปในห้องตัวเองนะทุกคน ซึ่งอันนี้อย่างเช่นของเรานะทุกคนมันเต็มเลยนะทุกคนมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะทุกคน ให้ทุกคนเนี่ยทำการเตือนตามรูปศรไปได้เลยนะทุกคน เพื่อจะไปอัพโหลดรูปนะทุกคน ให้ทุกคนเนี่ยทำการกดตรงนี้ได้เลย และให้ทุกคนเนี่ยทำการขึ้นไปตรงชั้นที่สองนะทุกคน มาตรงนี้แล้วก็กดตรงนี้ได้เลยนะทุกคน แล้วพอทุกคนเนี่ยกดมาแล้วนะทุกคนให้คุณเนี่ยกด next อีกครั้งนะทุกคนพอมันขึ้นแบบนี้ให้ทุกคนเนี่ยกดตรงนี้ได้เลยแล้วก็กด next นะทุกคน แล้วพอทุกคนเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยให้ทุกคนทำการลงไปข้างล่างแล้วก็ไปถ่ายรูปเหมือนเดิมนะทุกคน ซึ่งเราลืมบอกอีกอย่างนึงทุกคน สำหรับใครที่แบบว่ารู้สึกแบบว่ากระเป๋าเต็มหรือก้นแบบนี้ไงคนถ่ายแบบช้าทุกคนสามารถมามาซื้อได้นะทุกคนมาตรงนี้เลยนะทุกคน ให้ทุกคนนะคะเข้าไปได้เลยนะทุกคน ทุกคนอาจจะเลือกซื้ออันไหนก็ได้นะกระเป๋าหรือกล้องนะทุกคน อย่างเช่นของเราอยากจะซื้อกล้องนะทุกคน ซึ่งเราต้องใช้เงินประมาณห้าหมื่นเพื่อที่สามารถจะซื้อกล้องอันนี้ได้นะทุกคน ส่วนถ้าเราเนี่ยอยากซื้อกระเป๋าก็มาตรงอีกฝั่งนึงนะทุกคน แต่ทุกคนเนี่ยต้องมีเงินให้พอด้วยนะทุกคน ถ้าสมมติว่าทุกคนเนี่ยมีเงินไม่พอเนี่ยทุกคนเนี่ยไม่สามารถซื้อได้นะทุกคน มันต้อง มันจะบอกว่าทุกคนเนี่ยต้องไปหาเงินเพิ่มนะทุกคน ซึ่งตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากทุกคน ให้ทุกคนจัดการเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะ ไปด่านใหม่นะทุกคน ซึ่งเนี้ยก็จะเก็บ ตังค์เรื่อยๆนะทุกคนจนกว่าเราเนี่ยจะปลดล็อกด่านใหม่นะทุกคน ซึ่งถ้าสมมติว่ามันขึ้นแบบนี้หมายถึงว่ากระเป๋าทุกคนเนี่ยมันเต็มนะทุกคนให้ทุกคนกดคำว่าโอเค แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยมาตรงห้องของเราได้เลยนะทุกคน มาตรงนี้แล้วก็กดตรงนี้นะทุกคน แล้วก็ขึ้นไปตรงชั้นที่สองนะทุกคน และทุกคนเนี่ยกดตรงนี้ เพื่อทำการอัพรูปนะทุกคน พอมันอัพรูปเสร็จให้ทุกคนเนี่ยกดตรงนี้ได้เลย เลยให้ทุกคนเนี่ยการเดินลงมาไปถ่ายรูปได้เลยนะทุกคน ซึ่งอันนี้ก็จะมาเดินดูราคานะทุกคนว่ากล้องหรือกระเป๋าเนี่ยมันจะราคาเท่าไหร่นะทุกคน ซึ่งอันนี้ก็จะเข้าไปนะทุกคน นี่เลยแล้วก็จะมาดูกล้องนะว่าเราเนี่ยมีเงินพอหรือเปล่า สรุปว่า มีเงินไม่พอนะสำหรับซื้อกล้องนะทุกคน ส่วนกระเป๋านะทุกคนเราก็มีเงินไม่พอเหมือนกันนะทุกคน ซึ่งตอนนี้ก็มีเงินเท่านี้เลยนะทุกคนเรามีเงินแค่ห้าหมื่นหกพันเองอะทุกคนเราก็เลยต้องไปทำการหาหาเงินเพิ่มนะทุกคน ซึ่งตอนที่แบบว่าทุกคนเนี่ยถ่ายรูปอยู่ดีแล้วอยู่ดีดี level up เป็นเลเวลห้านะทุกคน ทุกคนเนี่ยสามารถไปซื้อสัตว์ได้เลยนะทุกคน ให้ทุกคนเนี่ยมาลงที่แบบว่าเป็นลูกศรได้เลยนะทุกคน เดี๋ยวเขาเนี่ยจะให้เป็นสติกเกอร์มานะทุกคน ซึ่งให้ทุกคนจัดการเลือกสัตว์อันไหนก็ได้นะ แต่มันต้องมีอันที่แบบว่ามันเป็นปักหมุดอยู่นะทุกคน อันที่แบบว่าเป็นสีชมพูนะทุกคน ส่วนอันอื่นที่แบบว่ามันไม่ได้ปักหมุดเนี่ยคือทุกคนเนี่ยไม่สามารถซื้อได้นะทุกคน ซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถซื้อสัตว์ที่แบบว่ามันมีป้ายปักหมุดสีม่วงอยู่นะทุกคน อ่าทุกคนตอนนี้ก็เจออันที่ถูกใจนะทุกคนในนี้เลย แล้วก็จะซื้อไปเลยนะทุกคนใช้หนึ่งหนึ่งสติกเกอร์นะทุกคนกดซื้อไปเลย และทุกคนเนี่ยทำการกด next ได้เลยนะทุกคน ซึ่งทุกคนอาจจะสงสัยว่าเราซื้อสัตว์มาทำไมนะทุกคน คือถ้าแบบว่าเราซื้อสัตว์เนี่ยมันก็จะเพิ่มจำนวนรูปของเรานะทุกคน แล้วอีกอย่างหนึ่งมันจะช่วยให้เราเนี่ยถ่ายรูปได้ไวขึ้นนะทุกคน ซึ่งตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคน ให้ทุกคนเนี่ยทำการถ่าย ถ่ายรูปเก็บตังค์อะไรอย่างนี้ให้เรื่อยๆจนกว่าจะปลดล็อกด่านใหม่ได้นะทุกคน ซึ่งอันนี้เราขอตัดภาพไปตั้งแต่ตอนที่เราเนี่ยปลดล็อกด่านใหม่เลยแล้วกันนะทุกคนโอเคซึ่งตอนนี้ก็มีเงินครบเลยนะทุกคนเราก็จะมาปลดล็อกด่านใหม่เลยนะทุกคนกดลงสีเขียวนะทุกคนซึ่งตอนนี้ก็ได้ปลดล็อกด่านใหม่เลยนะทุกคนด่านใหม่นั่นก็คือทุกคนต้องถ่ายรูปเพชรนะทุกคน ซึ่งให้ทุกคนในการถ่ายรูปไปได้เรื่อยๆเลยนะทุกคนซึ่งถ้าทุกคนอยากไปด่านออกไปเนี่ยคือทุกคนเนี่ยต้องใช้เงินประมาณหนึ่งล้านหกแสนนะทุกคนคือแบบเยอะมากเลยนะทุกคนซึ่งตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากทุกคนมันก็เหมือนเดิมเลยนะทุกคนคือถ่ายภาพจะแบบไงเต็มมาทุกคนแล้วก็ให้ทุกคนทำการไปอัพโหลดรูปเพื่อแบบว่าเราจะได้ตังค์มาทุกคน และทุกคนอาจจะไปซื้อดาบใหม่หรือซื้อกล้องกระเป๋า อย่างอื่นเนี่ยทุกคน ซึ่งอันนี้เราขอตัดภาพเป็นตั้งแต่เราไปด่านใหม่เลยนะทุกคนซึ่งเราต้องบอกอีกนะทุกคนมันสามารถวัดได้นะทุกคนให้ทุกคนกดตรงนี้แล้วก็ ทุกคนเนี่ยสามารถไปด่านไหนก็ได้นะทุกคนแต่ถ้าแบบว่าเป็นด่านที่แบบว่ายังไงอะด่านที่ทุกคนเนี่ยกำลังแบบถ่ายรูปอยู่นะทุกคนทุกคนเนี่ยต้องใช้เงินปลดล็อกด้วยนะทุกคนตามราคาเลยนะทุกคนซึ่งอันนี้ก็จะมาซื้อกระเป๋านะทุกคนแต่สรุปว่าเราก็มีเงินไม่พอนะทุกคนเราก็เลยต้องไปหาเงินเพิ่มนะทุกคนซึ่งอันนี้ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากทุกคนแต่เราขอว่าไปตั้งแต่ตอนที่เราเนี่ย ไปปลดล็อกตามใหม่เลยกันเลยทุกคนโอเคซึ่งตอนนี้ก็มีเงินครบเลยนะทุกคนเราก็จะมาปลดด่านใหม่เลยนะทุกคนกดอันสีเขียวซึ่งตรงนี้ก็ได้ปลดล็อกมาด่านใหม่เลยนะทุกคนซึ่งอันนี้ทุกคนเนี่ยต้องถ่ายฟองน้ำนะทุกคนซึ่งเราจะบอกข่าวดีสำหรับคนที่มาด่านนี้นะทุกคนด่านต่อไปเนี่ยคือด่าน โทรศัพท์นะทุกคนซึ่ง quest ของฟรีมันอยู่ที่ด่านโทรศัพท์นะทุกคนซึ่งถ้าทุกคนอยากไปด่านโทรศัพท์เนี่ยทุกคนเนี่ยต้องมีเงินประมาณสี่ล้านหกแสนนะทุกคน ซึ่งตอนนี้ก็ตรงนี้นะทุกคนก็ทำไปได้เรื่อยๆนะทุกคนคือถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายรูปสิ่งของ แล้วก็เอาไปแบบอัพโหลดแล้วก็เอามา ซื้อของซื้อกระเป๋าซื้อกล้องหรือจะมาปลดปลดลดราไหมทุกคนถ้าทุกคนแต่มีเงินพอนะทุกคนสี่ล้านหกแสนนะทุกคนซึ่งเราลงบอกอีกอย่างหนึ่งทุกคนทุกคนเนี่ยสามารถมากดตรงอัพโหลดตรงนี้ได้เลยทุกคนเพื่อที่เราอาจจะไม่ได้เดินนะทุกคนไปที่ห้องของเรานะทุกคนมันก็จะว้ามาที่ห้องของเราเลยนะทุกคนซึ่งอันนี้เราขอตัดภาพไปตั้งแต่ตอนที่เราเนี่ยอยู่ด่านโทรศัพท์เลยแล้วกันนะทุกคนซึ่งตอนนี้ก็มาเลยนะทุกคนซึ่งตรงนี้ก็มีเงินครบเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนสี่ละสี่ล้านหกแสนนี่ทุกคน นี่เลยมาตรงนี้เลย กดตรงนี้แล้วก็กดซื้อได้เลยทุกคน แล้วทุกคนก็จะมาเลยทุกคนนี่เลย ซึ่งให้ดูในการถ่ายโทรศัพท์ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด เครื่องเลยทุกคนซึ่งบอกเลยว่ามันโคตรเยอะเลยนะทุกคนทุกคนเนี่ยสามารถมาเช็คว่าตอนนี้เราถ่ายโทรศัพท์ไปกี่เครื่องเลยนะทุกคนด้วยการกดตรงนี้ทุกคนและให้ทุกคนเนี่ยมานะคะมาเลือกดูของฟรีได้เลยทุกคนว่าตอนนี้เราถ่ายรูปโทรศัพท์ไปกี่เครื่องเลยนะทุกคนซึ่งตอนนี้เราก็ถ่ายรูปไปประมาณ สองสามเครื่องได้แล้วมั้งทุกคน ซึ่งให้ทุกคนทำการถ่ายแบบนี้ไปได้เรื่อยๆนะทุกคนจนกว่าทุกคนเนี่ยจะครบประมาณ หนึ่ง พันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด เครื่องนะทุกคน ซึ่งถ้าทุกคนอ่ะสมมุติว่าทุกคนเนี่ยถ่ายครบประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด เครื่องทุกคนกดตรงนี้แล้วก็มันก็จะขึ้นว่าให้กดรับนะทุกคนทุกคนเนี่ยสามารถกดรับได้เลยนะทุกคน มันจะเป็นแถบสีฟ้าเลยนะทุกคนแล้วให้ทุกคนทำการกดรับของฟรีได้เลยนะทุกคน ก็สิก็ต้องขอลาไปก่อนติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย